ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับช่องของเฟียสอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ยังติดตามกันอยู่เหมือนเดิม แล้วก็อย่างที่เคยบอกกันไปนะคะสำหรับคลิปที่แล้วที่เฟียสลงไว้เนาะว่า การทำ ausbildung ผู้ช่วยหมอฟันเนี่ย เขาเรียนอะไรกันบ้างที่โรงเรียนนะคะ ในวันนี้ก็เช่นกันเฟียสจะมาแชร์นะคะว่าคนที่ทำ ausbildung ผู้ช่วยหมอฟันเนี่ย เขาจะต้องทำอะไรกันบ้างใน Praxis เห็นปะเนี่ยแต่งตัวก็เลยจัดเต็มมาเลยจ้า มีมงมีมาสถามว่า พูดยากไหมเหนื่อยไหมหายใจไม่ออกแล้วจ้ะตอนนี้เอามาสลงก่อนแล้วกันนะ <laughs> หายใจไม่ออกนะคะ เล่นใหญ่เป็นคนเล่นใหญ่เนาะ ทีนี้เราก็จะมาพูดถึงนะคะว่าเราอะต้องทำอะไรบ้างใน Praxis นะคะ ซึ่ง ถามว่าอย่างที่เราเห็นกันเนาะว่ามันจะมีแค่การแบบจับ suction ดูดน้ำลายอย่างเดียวหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย คือเฟซจะบอกเลยว่ามันไม่ใช่เนาะ การเป็นผู้ช่วยหมอฟันที่เยอรมันเนี่ย เราจะมีงานที่เราจะต้องทำให้ได้หลากหลายมากกว่านั้น เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มต้นมาจากที่ว่าถ้าสมมุติว่าเราก้าวเข้าไปใน Praxis หมอฟันทุกที่นะคะ สิ่งแรกนะคะที่เราต้องเจอคือการต้อนรับอย่างดีดี welcome ค่ะ welcome อย่างเงี้ยเนาะก็คือ เราจะต้องทำ Rezeption เป็นนะคะ แต่ว่าไอ้ส่วนของ reception หรืออะไรพวกเนี้ย มันก็จะเป็นเรื่องของคนที่สามารถพูดภาษาเยอรมันได้คล่องนิดนึงเนาะ ถามว่าเฟียสทำได้ไหมเฟียสก็ทำได้นะคะ อย่างเช่นแบบการทำเขาเรียกว่าอะไรอะ การทำนัดหมายให้กับคนไข้รายต่อไปหรือครั้งใหม่อะไรอย่างเงี้ย แต่ถามว่าอย่างเฟียสอย่างเงี้ยจะให้รับโทรศัพท์นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย อาจจะยังเป็นเรื่องที่แบบค่อนข้างที่จะต้องใช้เวลาอีกหน่อยเนาะ เพราะว่าภาษาเยอรมันเฟียสยังไม่ได้ดีขนาดนั้นเนาะ ย้ายกันต่อเข้าไปในห้องกันเลยดีกว่าค่ะ ห้องที่เราคือห้องในที่นี้ที่เฟียสหมายถึงก็คือห้องที่เราเข้าไปทำฟันกันนะคะ <laughs> ไม่ใช่ห้องนอนไม่ใช่ห้องอะไรเด้อ ก็คือว่า พอเราเข้าไปในห้องใช่ไหมคะ สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือเราต้องรู้ว่าในแต่ละ คือเราจะมีคนไข้ที่มันแตกต่างกันไปเนาะ ด้วยความที่ว่า Praxis ที่เฟียสทำอยู่เนี่ยเป็น จะเรียก Praxis เรียกคลินิกแล้วกันเนาะ คลินิกที่เฟียสทำอยู่เนี่ยแหละค่ะ ก็คือจะเป็นคลินิกทั่วไปเนาะ เราก็จะรับทำหมดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการถอนฟัน การอุดฟัน การทำโครนครอบฟัน หรือว่าการรักษารากฟันนะคะ แล้วก็การทำรากฟันเทียมอะไรแบบเนี้ย ก็คือถ้าเกิดว่าสมมุติว่าใครนะคะที่สมัครเป็นผู้ช่วยหมอฟันในคลินิกแบบเฟียสอย่างเงี้ย ก็คือเราก็จะได้มีความหลากหลายทางการทำงานมากขึ้นนะคะ ถามว่าถ้าเกิดใครทำคลินิกที่เป็นคลินิกจัดฟัน ก็จะไม่มีตรงนี้เกิดขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นก็ถ้าเกิดใครทำคลินิกจัดฟันก็กดข้ามคลิปนี้ไปได้เลยค่ะ ไปดูคลิปอื่นแล้วกันเนาะ <laughs> ค่ะแล้วก็ทีนี้เนี่ยอย่างที่เฟียสพูดไปก็คือ เราก็จะต้องรู้ใช่ไหมคะว่าเราต้องเตรียมเครื่องมืออะไรบ้างให้กับแพทย์นะคะคือเราก็ต้องรู้ทั้งหมดนะคะว่า เขาจะใช้อันโน้นอันนี้อะไรเงี้ยเราต้องมีการเตรียมตัวล่วงหน้านะคะการทำความสะอาดห้องเช็ดห้องต่างๆเพื่อเตรียมเช็ดโต๊ะเช็ดเก้าอี้อะไรทั้งหลายแหล่นะคะเพราะว่าเราต้องอย่าลืมเนาะว่าการทำฟันเนี่ยแน่นอนมันต้องมีเรื่องของเลือดหรืออะไรต่างๆเข้ามาเกี่ยวข้องเนาะเราต้องรู้ว่าเราต้องจัดการกับมันยังไงหรือแม้กระทั่งการใช้เข็มฉีดยาชาอะไรอย่างเงี้ย เราก็ต้องแบบแพลนแล้วเนาะว่าแบบเนี่ยกับคนไข้นะพอเราฉีดยาชาไปให้คนไข้เสร็จแล้วเข็มเราต้องทิ้งยังไงเพราะว่ามันไม่ใช่เราจะไปทิ้งสุ่มสี่สุ่มห้าได้นะทุกคนเพราะว่าเราต้องนึกถึงคนเก็บขยะหรืออะไรพวกนี้ด้วยเนาะคือโดยเฉพาะที่เยอรมันเนี่ยมันมีกฎหมายมาเลยว่าแบบ การทิ้งเข็มฉีดยาหรืออะไรพวกนี้เราต้องแบบ มีการปิดมิดชิดเพื่อไม่ให้คนที่เขามาเก็บขยะต้องเป็นอันตรายหรือได้รับอันตรายจากเข็มฉีดยาเหล่านี้เนาะ ก็นั่นแหละค่ะเป็นสิ่งที่เราต้องทำเหมือนกันคือพวกนี้เรื่องพวกนี้เราได้เรียนรู้ทั้งหมดนะคะในคลินิกนั่นเอง ต่อมากันเลยดีกว่านะคะก็คือเรื่องของการทำแลบเกิดขึ้นซึ่งการทำแลบในที่นี้มันก็จะเริ่มมาจากการที่เราต้องหัดพิมพ์ฟันคนไข้ใครที่เคยดัดฟันจะรู้ดี <laughs> การพิมพ์ฟันเป็นเรื่องที่ไม่สนุกเลยมันไม่ใช่แค่ <laughs> คือมันไม่สนุกสำหรับคนโดนทำเนาะแต่ว่าสำหรับ อย่างเฟียสอย่างเงี้ยผู้ช่วยหมอฟันอย่างเงี้ยคือเราก็แค่ทำการแบบ mix อะไรไอ้ถ้วยไอ้เขาเรียกว่าอะไรอะไอ้ตัวยางสีๆอะค่ะแล้วเราก็พิมพ์ฟันให้คนไข้เนาะ อันเนี้ยคือสิ่งที่เราต้องทำเป็นเนาะเราจะต้อง พอหลังจากที่เราพิมพ์ฟันเสร็จอะค่ะเราก็จะต้องเอาไอ้ตัวเนี้ยไปทำการเขาเรียกว่าอะไรสร้างโมเดลไอ้สร้างโมเดลอันเนี้ยคือมันก็เหมือนการทำปูนปลาสเตอร์ซึ่งเฟียรู้สึกว่าอันเนี้ยสนุกนะถามเฟียสเฟียชอบนะ ก็สำหรับถ้าเกิดใครเป็นคนที่แบบไม่ถนัดเรื่องการทำงานฝีมืออะไรอย่างเงี้ยอาจจะแบบมีปัญหานิดหน่อยแต่สำหรับเฟียสอะเฟียสชอบเฟียสว่ามันสนุกดี เฟียสก็เลยรู้สึกว่าอันเนี้ย คือเข้าทางเนาะถามว่าเราอะทำโมเดลไอ้พวกเนี้ยไปเพื่ออะไรนะคะไอ้โมเดลพวกเนี้ยคือเราอะจะมาทำยกตัวอย่างเช่นอันนี้ค่ะอันเนี้ยก็คืออันนี้ของเฟียสเองนะมันอาจจะดูไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่ <laughs> มันคือที่ครอบฟันนั่นเองค่ะถามว่าที่ครอบฟันอันเนี้ยคือมันก็จะมีหลากหลายแบบเนาะมันจะมีแบบที่ครอบฟันสำหรับคนที่ชอบนอนกัดฟันใครที่ชอบนอนกัดฟันนะคะให้ไปหาหมอฟันถ้าเราสมมติเรารู้สึกว่าเนี่ยตรงเนี้ยเราเจ็บจับไปตรงแถวแถวร่องหูตรงเนี้ยกรามตรงช่วงกรามค่ะแล้วมันเจ็บ ก็คือให้ไปปรึกษาหมอฟันได้นะมันอาจจะเกิดจากการที่ หลายคนอาจจะชอบคิดว่าแบบเรานอนต้องนอนกัดฟันอย่างเดียวนึกออกใช่ไหมกัดที่แบบมีเสียงกึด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 อะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วมันไม่ใช่นะคืออย่างเฟียสอย่างเงี้ยเฟียสก็เป็นคนนอนกัดฟันเหมือนกันแต่เฟียสไม่ได้นอนกัดฟันแบบกึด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 เฟียสจะนอนกัดฟันแบบ กดมันลงไปเฉยๆจะไม่มีการแบบ เคี้ยวบดอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันจะทำให้ตรงช่วงกรามไปจนถึงตรงหูตรงเนี้ยค่ะ มันเจ็บ ซึ่งถามว่าตัวเนี้ยช่วยได้เยอะมากนะคะ ก็คือเราจะต้องใส่มันตอนนอนเท่านั้น คืออันเนี้ย ก็อ้าวนอกเรื่องจ้ะ <laughs> คืออันเนี้ยนอกเรื่อง แต่อย่างที่บอกไปก็คือเราต้องทำเราก็จะมีการทำโมเดลขึ้นมาเนาะ เพื่อที่เราจะได้ทำ เขาเรียกว่าอะไร ไอตัวครอบฟันอันนี้ขึ้นมานะคะ ก็สำหรับใครที่ทำ ausbildung เนี่ย ก็จะมีการฝึกทำของพวกนี้เหมือนกันเนาะในห้องแลบหรือที่เขาเรียกกันว่า Labor นั่นเองนะคะ แล้วก็ต่อมาเรื่องของ การทำความสะอาดอย่างที่เฟซบอกนะคะ ก็คือนอกจาก เรื่องของเข็มฉีดยาแล้วเนี่ย มันก็จะมีเรื่องของ เครื่องมือที่เราใช้เนาะ มันก็ไม่ใช่ว่าเราจะ โยนเครื่องมือทุกอย่างทิ้งทุกครั้งที่เราใช้ถูกปะมันก็เป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมารู้ว่า อย่างถ้าสมมุติว่าเรามีคนไข้ที่แบบเป็นโรคติดต่อร้ายแรง อย่างเช่น HIV หรือ Hepatitis B อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ต้องรู้ว่าเราต้องมีการจัดการกับเครื่องมือเหล่านี้ยังไงบ้างนะคะ มันจะค่อนข้างอันตรายนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่จะทำผู้ช่วยหมอฟันเนี่ย ก็คือจะต้อง เขาเรียกว่าอะไร ได้รับวัคซีนด้วยนะคะ มันเป็นกฎหมายของที่นี่ คืออย่างเฟซอย่างเงี้ย เฟซก็ได้รับวัคซีนเหมือนกันเนาะ เขาก็จะมีกฎหมายออกมาว่า คือเราต้องไปฉีดวัคซีนป้องกัน เป็นไวรัสตับอักเสบบีนะคะ ที่เฟซได้รับมา แล้วก็จะมีในบางปีที่อย่างแบบสมมุติว่า ไม่ใช่ในบางปีดิ อย่างของเฟซอย่างเงี้ย เฟซก็จะได้รับทุกปีนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่คลินิกเหมือนกัน ก็คือคลินิกของเฟซอย่างเงี้ย คุณหมอเขาจะให้คุณหมอที่เป็นหมอทั่วไปอะค่ะ มาฉีดยาวัคซีนป้องกันไข้หวัดให้อะไรอย่างเงี้ย ไข้หวัดใหญ่ เนาะ ก็เพราะว่าเราทำงานเกี่ยวกับน้ำลายโดยตรงเนาะ อะไรอย่างเงี้ย มันจะติดกันง่าย เราก็เลยต้องป้องกันตัวไว้นะคะ และสำหรับ ข้อสุดท้ายก็คือเรื่องของอย่างที่เฟซบอกไปคือมันจะมี Labor ที่เราทำขึ้นเอง เรื่องของ เขาเรียกว่าอะไรอะไอ ที่ครอบฟันแบบเนี้ยนะคะ ที่เราทำขึ้นเองได้ในแลบเล็กๆของคลินิก แต่ว่า ก็จะมีบางคลินิกนะคะ อย่างคลินิกของเฟียสเนี่ยที่เราต้องทำที่ครอบฟันใช่ปะ เรื่องของที่ครอบฟันเนี่ยคือเราก็ต้องไปจ้างคลินิกเขาทำเนาะ เราจะทำเองไม่ได้ ที่มันจะไม่ใช่ที่ครอบฟันนี่ที่เป็นโครนอะไรอย่างเงี้ย โครนครอบฟันอะไรอย่างเงี้ย คือเราก็จะทำเองกันไม่ได้ใช่ไหมคะ ทีเนี้ยเราก็ต้องมีการติดต่อกับแลบข้างนอกนะคะ ว่าแบบเนี่ยคุณต้องมารับของนะ เรามีพิมพ์ฟันไว้อะไรเงี้ย ให้ช่วยมารับของหน่อยอะไรเงี้ย คือเราก็ต้องติดต่อกับทางแลบได้รู้เรื่องนะคะ แล้วเราก็ต้องรู้ด้วยแบบว่า เนี่ยเราจะทำลักษณะของที่ครอบฟันเป็นแบบไหนอะไรยังไงอะไรเงี้ย เราก็ต้องรู้ แต่เรื่องพวกเนี้ยเอาจริงๆแล้วนะ เฟียรู้สึกว่าเป็นเรื่องที่ง่าย เพราะว่าเราเรียนรู้มันเกือบทุกวัน เราต้องไปทำงาน เพราะอย่างที่เรารู้ๆกันก็คือการทำ ausbildung อะ คือมันต้องแบบ มันทำงานเกือบ เขาเรียกว่าอะไรมันทำ5วันอะเราทำงานเกือบเราก็ทำงาน 4วันแล้วอะเพราะฉะนั้นแบบส่วนมากทุกอย่างเรียนรู้เองที่ทำงานง่ายมากไม่มีปัญหานะคะ ก็ เฟียสคิดว่าเฟียสพูดหมดแล้วเนาะสำหรับว่าเราต้องทำอะไรบ้างเนาะก็เอาเป็นว่าถ้าเกิดใครมีคำถามหรือสงสัยอะไรยังไงนะคะก็ให้พิมพ์คอมเมนต์มาได้นะคะฝากคอมเมนต์ทิ้งไว้แล้วเฟียสก็จะไปตอบคำถามนะคะตอนนี้หลังจากที่มีคนติดตาม500 คนแล้วนะคะก็ฝากกดไลค์ Facebook ด้วยนะคะตอนนี้เฟซทำ Facebook Page ไว้นะคะเผื่อใครอยากมีคำถามอะไรก็ไปถามได้ใน Facebook Page นะคะหรือ Instagram ก็ถามมาได้แต่ว่าไม่ว่าจะเป็น Instagram หรือคือถ้าเกิดเป็น Instagram เนี้ยมันจะค่อนข้างแบบ เวลาใครที่เราแบบไม่ได้เป็นเพื่อนด้วยหรืออะไรเงี้ยเวลาส่ง message มามันก็ message มันจะถูก hide ไว้ใช่ปะคะมันก็จะไม่เห็นเพราะฉะนั้นแบบเฟซว่า Facebook ก็จะเป็นก็ขอจะเรียกว่าอะไรเดียว Facebook นะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งช่องทางหนึ่งเนาะที่จะทำให้ติดต่อกับเฟียสได้เหมือนกันก็ฝากไว้ด้วยนะคะยังไงก็ขอบคุณสำหรับทุกคนที่ติดตามคลิปนี้นะคะแล้วก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะคะจะได้เป็นกำลังใจให้เฟียสทำคลิปต่อไปหน่อยยังไงก็ขอบคุณนะคะแล้วก็คลิปหน้าเดี๋ยวเฟียสจะมาแชร์ให้ทุกคนได้ดูนะคะว่าคือเฟียสได้ผลสอบมาแล้วเนาะก็เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าค่ะว่าเมื่อเฟียสไปหลอกอิโลเวิร์ดว่าเฟียสสอบไม่ผ่านนางจะทำหน้ายังไงเนาะจะโดนดุหรือเปล่าก็เดี๋ยวมาดูกันค่ะบ๊ายบายแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ